ผมกับพ่อไม่ได้คุยกันตามประสาพ่อลูกมานาน จนจำความแทบไม่ได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นคงยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะมันเหมือนเป็นเพียง ผู้ใหญ่กับเด็กคนหนึ่ง ที่รู้จักกันก็เท่านั้น ในบางครั้ง ผมอยากที่จะพูดคุยกับเขา อยากรักเขาให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไป แต่ ตบมือเพียงข้างเดียว มันก็คงไม่ดัง และถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามที
แต่งตัวเรียบร้อยก็เป็นกันเหลือแล้ว
ก็ ไม่เห็นแปลกนี่ครับ คือวันนี้ผมมีสอบที่มหาลัย พ่อ น้ำชา
กินน้ำชาแล้วรู้สึกสุขภาพดีก็ว่าจริงไหม
เอาไว้พวกเราชนแก้วเว้ย แก้วนี้เพื่อสุขภาพ และแด่เหล้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งกูไปไหน ชน
ไป
ไอ้ดื่มเว้ยชนเว้ย
ไปเนี่ย
ชน
ชน
ชนนี่เอาไปไปไป
ไปเลยไป ไป
ดีๆเหล้าหก เฮ้ยชน ไอ้ชน เปิดเพลงให้กูฟังหน่อยเด้
อ่าได้เดี๋ยวกูเปิดมึงฟังเอง
นภาดาราพราว ประกายแสงดาวพราวตา ดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราล้อมจันทร์ ที่นั้นเดือนและดวงดา
สงสัยพ่อจะชอบฟังเพลงนี้เนอะ
ว
ผมได้ยินมันอยู่ประจำเลยอะ
แสงวาวพราวพัน ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามครันแสงดาวประชันน่าชม เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนแม่นแววมโนรม
พ่อครับ เดี๋ยววันนี้ตอนค่ำผมกลับมากินข้าวกับพ่อนะ
เบ่งแววไป เตือนใจชม
แล้วแกมาบอกพ่อทำไม
ด้วยจินตนารมณ์นานาประการ แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ ต้องแวว รักไปยืนนาน เปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสะคานแสงทองยืนนานเรื่อยมา
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี มึงคิดว่าพ่อมึงจะเลือกอันไหนให้มึงวะ
กูว่านะ คงผูกกูเหมือนวัวว่ะ
ทำไมอ่ะ
พ่อกูไม่เห็นรักกูเท่าไหร่เลย
อืมก็แน่นอนอ่ะเป็นกูก็คงไม่รักมึงหรอก เลวซะขนาดนี้เนี่ย
อ้าวไอ้สัส มึงดีนักนี่
อ่ะก็กูคนดี
โอ้โหมึงเอ้ย
ทำไมกูคนดี
ไอ้ยอดมนุษย์
อ่ะกูเป็นซูเปอร์แมน
เฮ้ยกูว่าไปกินข้าวดีกว่าวะ ไม่อยากกินข้าวที่บ้านเบื่อขี้หน้าพ่อกูว่ะ
ขนาดนั้นเลย
เออ
ไป
เบื่อชิบหาย
ไปไปก็ไปเฮ้ยเก็บของเก็บของเก็บของ
เอาไปเว้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้มึงมีเรียนปะ
มีแต่กูโดด
ฮะ เร็วเนี่ย
เอ้าทำไมเรื่องของกู
แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ ส่องแววรักไปยืนนาน เปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสักครานแสงทองยืนนานเรื่อยมา
ทำไมข่าวบ้านเมืองสมัยนี้จะมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกันเมื่อไหร่คนไทยจะรักกันสักที นิกพ่อบอกแกกี่ครั้งอยู่แล้วว่าอย่าหาเรื่องหนักใจมาให้พ่ออีกแกนี่มันสอนยากสอนเย็นจริงๆนะ
สอนไม่ได้ก็ไม่ต้องสอนไม่เห็นจำเป็นเลย ผมเอาตัวรอดของผมเองได้พ่อไม่ต้องมายุ่ง
นิก แกกล้าเถียงพ่ออีกเหรอ
ทำไมก็ผมจะเถียงอ่ะ พ่อมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมอ่ะ
นิกนี่ฉันเป็นพ่อแกนะ
พ่อยังเห็นผมเป็นลูกอีกเหรอ พ่อเข้าใจไหม ว่าผมเกลียดพ่อ ผมเกลียดพ่อ
นี่แกจะไปไหนก็ไป
ผมเกลียดพ่อ
อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกลูกเลวให้เห็นหน้าอีกไอ้ลูกเลว
นี่พ่อกำลังทำอะไรอยู่อะครับ
แล้วแกเคยสนใจฉันด้วยหรือ พ่อกำลังทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวันนี้
ทำไมผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพ่อทำแบบนี้ด้วย
และแกเคยถามพ่อบ้างไหมล่ะ นี่แกรออะไรอยู่ ทำไมไม่รีบไปเรียน
พ่อครับ พ่อเคยรักผมบ้างหรือเปล่า ขอโทษครับที่ถามออกไป ถ้ายังไงแล้ว ผมขอไปเรียนก่อนแล้วกัน แก้วนี้เพื่อสุขภาพ และแด่เหล้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งกูไปไหน พ่อกูไม่เห็นรักกูเท่าไหร่เลย ไม่อยากกินข้าวที่บ้าน เบื่อขี้หน้าพ่อกูอะ
เมื่อไหร่จะกลับมาสักที
ผมเอาตัวรอดของผมเองได้ พ่อไม่ต้องมายุ่ง
นิกนี่ฉันเป็นพ่อกันนะ ไปไหนก็ไปเลยนะ ออกไปเลยนะ
ผมเกลียดพ่อ
นิกพ่อขอโทษ
จากนี้ไป ลูกจะขอทำดีกับพ่อให้ดีที่สุด เพื่อถวายในหลวง ลูกนิก
นิกพ่อรักนิกนะ
ค่ำคืนนภาดาราพราว ประกายแสงดาวพราวตา ดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราล้อมจันทร์ ที่จริงนั้นเดือนและดวงดาว ต่างเรื่องแสงวาวพราวพัน ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามครันแสงดาวประชันน่าชม เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนแม่นแววมโนรม เปล่งแววไป เรียมใจชม